มีนิทานเผ่าขมุเนาะเพื่อนๆเนาะ เหมือนที่ว่าเนาะ ตัวแอดเองเป็นชนเผ่าเนาะชนเผ่าขมุ ก็ได้ยินเรื่องเล่ามาว่า ชนเผ่าขมุอะ ไม่มีภาษาเป็นของตัวเองนะ ภาษาเขียนนะเพื่อนๆแต่ว่าภาษาพูดนะมีนะ ทีเนี้ยก็มีนิทานสมัยโบราณที่ปู่ย่าตายายเขาก็เล่าสู่กันฟังเนาะว่า เหตุผลที่ว่าทำไมเผ่าขมุถึง ไม่มีภาษาเขียนเป็นของตัวเองเนาะ เขาบอกสมัยก่อนเนี่ย แต่ละมันมีชนเผ่าเยอะเนาะแต่ละชนเผ่าอะ ถ้าเกิดว่า เขาจะทำเป็นตัวอักษรขึ้นมาเขาต้องมีคนทำให้ใช่ไหม ทีเนี้ย ไอ้ผู้ที่ออกแบบตัวอักษรให้อ่ะแต่ละชนเผ่าเนี่ยเขาก็ออกแบบให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเหมือนกันทั้งหมดนี่แหละเพื่อนๆ ทีนี้เขาก็เรียกให้ตัวแทนของแต่ละชนเผ่าไปรับ แบบอักษรที่เขาประดิษฐ์มานะเพื่อนๆ ทีเนี้ย ชนเผ่าขมุก็ไปเหมือนกัน ไปรับเหมือนกัน แต่ด้วยความที่มันอยู่ไกลมากสมัยก่อนเนาะชนเผ่าขมุเขาชอบ อาศัยอยู่ในป่าเนาะมันอยู่ไกลมาก สองคนพ่อลูกเป็นคนไปรับ ระหว่างทางที่กลับนะเพื่อนๆลืมเล่าให้ฟังเนาะเขาบอกว่า สมัยก่อนมันจะไม่มีกระดาษเหมือนสมัยนี้เนาะเขาก็เลยเขียนลงบันทึกลงในหนังวัวหรือหนังควายนี่แหละจำไม่ได้ประมาณนี้แหละ ทีนี้ด้วยขากลับระยะทางมันไกลมากเนาะ สองคนพ่อลูก ก็เหมือนกับเสบียงอาหารหมดน่ะเพื่อนๆก็เลย <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยก่อไฟเลยเอาหนังวัวหรือหนังควายที่เขาบันทึก ตัวอักษรอะ ลงไปอะ เอาไปเผากินน่ะ ก็เลยทำให้เผ่าขมุ ไม่มีอักษรเป็นของตัวเองจนถึงทุกวันนี้ อันนี้คือเรื่องเล่านะคะ